ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3516-3517 บทที่ 3516 เย่เทากำลังจะพังทลาย ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเย่เฉินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดง ฉันไม่ได้ผายลมเมื่อฉันและพ่ออยู่ต่อหน้าเขา เดิมทีฉันและพ่อต้องการแสดงบทบาทเพื่อพวกเขาจะได้เปลี่ยนตัวเองและกลับไปดำเนินธุรกิจของครอบครัวต่อไป ฉันไม่ได้นึกถึงคำพูดไม่กี่คำของเย่เฉิน ไม่เพียงแต่ดึงเขากลับมาแต่ยังมอบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ครอบครัวของพวกเขาซึ่งไม่สามารถขุ่นเคืองได้ เย่หงหยางรู้สึกหดหู่อย่างมากเขาไม่รู้ว่าจะจบมันอย่างไรในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะใช้ความคิดริเริ่มที่จะปล่อยให้ลูกชายของเขาอยู่ต่อ แต่โอกาสก็น้อยมาก เพราะเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็เท่ากับการยอมรับว่าเย่เฉินเพิ่งโกหก ต่อหน้าครอบครัวเย่พวกเขาคือคนที่สวมบาปและเป็นผลให้พวกเขายังคิดอย่างรอบคอบกับเย่เฉินในเวลานี้หากเย่เฉินจับที่จับและตำหนิมันไม่มีโอกาสเลยจริงๆ เย่ฉางคงเกือบจะกระวนกระวายใจในเวลานี้ เมื่อเห็นเย่เทายังคงต้องการจะปฏิเสธ เขาก็รีบพูดว่า เฉินเอ๋อคุณไม่จำเป็นต้องขอคำแนะนำจากพวกเขาในเรื่องนี้ ฉันคิดว่าพวกเขาเป็นหนี้เราเย่เจียซินฉันขอโทษที่ทำให้ฉันลำบากอีกครั้ง ผู้คนพูดง่ายเสมอและปัญหาก็เป็นปัญหาเล็กน้อยแต่ฉันทำงานหนักและไม่มีข้อตำหนิ เย่เฟิงคลั่งไคล้และอ้อนวอนอย่างรวดเร็ว เย่เฉินพ่อของฉันสุขภาพไม่ดีฉันสามารถดูแลอาหารและชีวิตประจำวันของพ่อฉันได้ไหม เย่เฉินไม่สนใจเขาและหันไปมองที่เย่หงหยางและเย่เต๋าแล้วยิ้มและถามว่า แล้วท่านผู้เฒ่าของฉันทำอะไรได้ดีขึ้นใช่ไหม ลุงที่รักของฉันจะส่งคุณไปช่วย มันเป็นอย่างไรจิตวิญญาณที่เสียสละ เย่ซองฉวนกำลังฟังอยู่และเขาอดไม่ได้ที่จะเช็ดหน้าด้วยมือของเขา เขาบอกว่าเย่เฉินได้รับบาดเจ็บจริงๆและเขาไม่สามารถจับใบหน้าของอดีตผู้เฒ่าของเขาได้ เขารู้ว่าลูกชายคนโตของเขาเป็นอย่างไร เขารู้ดีกว่าใครๆ เท่าที่ระดับของเย่ฉางคงอยู่ในระดับมันเป็นการลากในครอบครัวของเย่ หากเย่เจียเป็นรถไฟความเร็วสูงเย่ฉางคงก็เป็นหนึ่งในตู้โดยสารที่ไม่สามารถบรรทุกผู้โดยสารหรือดึงสินค้าได้ สินค้านี้ติดตามรถไฟตระกูลเย่นอกเหนือจากการเพิ่มการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของรถไฟขบวนนี้และลดความเร็วของรถไฟขบวนนี้แล้วยังไม่มีผลในเชิงบวก โดยปกติในตระกูลเย่ผู้จัดการมืออาชีพและนักคิดหลายคนทั่วโลกมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการเรื่องร้ายแรง เขาเพียงต้องการลงนามในสัญลักษณ์ในจดหมายตัดสินใจ จากนั้นรับเงินเดือนและเงินปันผลสูงสุดของตระกูลเย่ทั้งหมด บริษัทเฟอร์นิเจอร์ในครอบครัวของเย่เต๋ามีกำไรเพียงไม่กี่ร้อยล้านยูโรต่อปี ภายใต้สถานการณ์ปกติเย่ฉางคงจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในการซื้อดอกไม้แห้งในหนึ่งปี นอกจากนี้เย่ฉางคงใช้จ่ายเงินอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างชื่อ ถ้าเขาไปต่างประเทศเขาต้องซื้อบ้านที่ดีที่สุดในท้องถิ่นเป็นที่อยู่อาศัยของเขาก่อน ตามคำพูดของเขาเขาไม่คุ้นเคยกับโรงแรมใดๆและชอบอยู่บ้านดังนั้นการซื้อบ้านจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ยิ่งกว่านั้นเขาจะใช้การซื้อบ้านเป็นการลงทุนเป็นข้ออ้าง ที่ไร้สาระกว่านั้นคือเขาจะย้ายออกจากแมคโดนัลด์เพื่อเปิดร้านทุกแห่ง ซื้อบ้านและที่ดินทุกหนทุกแห่ง และในที่สุดก็ทำเลือดจำนวนมากเพื่อรับรองตัวเอง อย่างไรก็ตามหากคนธรรมดาซื้อบ้านมันคือการลงทุนแต่ถ้าเขาซื้อบ้านเย่ฉางคงจะต้องเสียภาษีไอคิวโดยสมบูรณ์ บทที่ 3517 บ้านพักตากอากาศ 50 ล้านตกแต่ง 20 ล้านพร้อมกระเป๋าขายได้ 100 ล้านเขายังคิดว่ามันคุ้มทุนมาก นอกจากนี้วิลล่าที่ซื้อจำเป็นต้องซื้อสิ่งของต่างๆรวมถึงของใช้ในชีวิตประจำวันทุกประเภท รถยนต์เรืออทและแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ นอกจากนี้ยังต้องใช้กำลังคนและทรัพยากรวัสดุจำนวนมากในการบำรุงรักษา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดเวลา และมีคนรับใช้คอยให้บริการตลอดเวลา ดังนั้นวิลล่ามูลค่า 1,000 ล้านหยวนการซื้อรถยนต์ซื้อเรืออทซื้อเฮลิคอปเตอร์อาจมีราคาหลายสิบล้าน แล้วค่าเสื่อมราคาของสิ่งเหล่านี้ก็สูงอย่างน่าประหลาดใจ ค่าเสื่อม10 ล้านต่อปีเป็นเรื่องง่ายและค่าบำรุงรักษาของวิลล่าทั้งหมดและอุปกรณ์ต่างๆก็หลายสิบล้านรวมถึงเงินเดือนของบุคลากรซึ่งเป็นเรื่องดาราศาสตร์อย่างแน่นอน กล่าวอีกนัยหนึ่งถ้าวิลล่าถูกทิ้งไว้ที่นั่นและไม่ถูกแตะต้อง20 ล้านจะถูกโยนทิ้งใน1 ปี ถ้าเขาไปที่นั่นปีละ2 ครั้งค่าใช้จ่ายจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากคำนวณมา5 ปีมูลค่าเดิมของวิลล่า70 ล้านหลังอาจเพิ่มขึ้นถึง100 ล้านหรือแม้แต่มากกว่า100 ล้านเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามค่าบำรุงรักษาและค่าเสื่อมราคาที่ลงทุนไปในช่วง5 ปีนี้อย่างน้อยก็มากกว่า100 ล้านหยวน พอซื้อมา100 ล้านก็แพงกว่า100 ล้านสุดท้ายขายได้แค่100 กว่าล้านนี่ถือได้ว่าเป็นการลงทุนผายลมหรือไม่ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะตระกูลเย่มีเงิน ดังนั้นเขาจึงใช้เงินหลายร้อยล้านหรือมากกว่า1,000 ล้านหยวนต่อปีด้วยวิธีการต่างๆซึ่งไม่มีในตระกูลเย่ดังนั้นชายชราจึงไม่สนใจที่จะไล่ตาม แต่ตอนนี้ถ้าเขาต้องรับผิดชอบธุรกิจของตระกูลเย่เต๋าก็คงเทียบเท่ากับการจัดหมูให้เป็นเจ้านายของกลุ่มมด หมูจะเป็นเจ้านายก่อนได้ไหมมดกลุ่มนี้หมดแรงข้าวเม็ดเล็กๆแม้ว่าคุณจะไม่กินสักคำคุณก็อาจจะไม่สามารถเลี้ยงมันได้เพียงพอ เย่ฮองหยางเคยได้ยินเกี่ยวกับระดับของเย่ฉางคงมานานแล้วในขณะนี้เขากลัวว่าเย่ฉางคงจะกลับบ้านของเขาจริงๆและกินทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เขาสะสมมาหลายปีดังนั้นเขาจึงไม่สนใจความผิดของเย่เฉินดังนั้นเขาจึงคุกเข่าลงกับพื้นและสารภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ท่านผู้เฒ่าฉันผิด ฉันสารภาพกับเธอ เย่เถาลูกชายของฉันได้ตัดสินใจในครอบครัวของเรามาหลายปีแล้ว เหตุผลที่ฉันโกหกคุณเมื่อกี้นี้เป็นเพราะฉันยังมีเจตจำนงเห็นแก่ตัว ฉันอยากให้ลูกชายของฉันกลับไปเป็นประธานสถานการณ์โดยรวม ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด โปรดลงโทษด้วย เย่เถาหน้าซีดด้วยความตกใจและโพล่งออกมา ผู้เฒ่า โปรดให้พ่อของฉันกลับไปทำธุรกิจของครอบครัว ฉันต้องอยู่ที่จีนและออกไปทำประโยชน์ให้กับครอบครัวของนายท่าน เย่เฉินแสดงสีหน้าเย็นชาลงอย่างมากในขณะนี้ และเขาก็ดุอย่างดุเดือด คุณกล้าหาญมาก หนีข้ามคืนตอนนี้แทนที่จะสำนึกผิดคุณยังคงนอนอยู่ที่นี่ ยึดบ้านของนายท่านอย่างจริงจัง เมื่อเย่ฮองหยางได้ยินเรื่องนี้เขาก็ตัวสั่นด้วยความตกใจและรีบอ้อนวอน ผู้เฒ่า ฉันเป็นเพียงความสับสนชั่วครู่และไม่ได้เอาจริงเอาจังกับบ้านของอาจารย์ ท้ายที่สุดแล้วเราก็เป็นสาขาหลักประกันได้ทุกวันนี้ครอบครัวหลักให้มาหมดแล้ว เย่เฉินส่งเสียงอย่างเย็นชามองดูทุกคนและพูดเสียงดัง สมัยก่อนสงบสุขและรุ่งเรืองได้ปกปิดปัญหามากมายในตระกูลเย่ และยังปกปิดสิ่งสกปรกในตระกูลเย่มากเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะภัยพิบัติครั้งนี้ ข้าคงจะคิดว่าตระกูลเย่รุ่งเรืองเฟื่องฟูจริงๆ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็กระแอมและพูดต่อ จากนี้ไปปัญหาเหล่านี้จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเย่ในตอนนี้ ทุกคนต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตระกูลเจ้านายก่อน หากคุณทำได้ดีธุรกิจเดิมของคุณกับตระกูลเย่ก็สามารถดำเนินต่อไปได้และอุตสาหกรรมใหม่ของตระกูลเย่จะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับเข้าร่วมในอนาคต จุดประสงค์ของฉันคือไม่เกิน8คำ ฉันจะสนับสนุนและสนับสนุนคุณคุณฉัน แต่ถ้าคุณยังไปตามทางของตัวเอง ฉันจะไม่เพียงแค่ตัดธุรกิจทั้งหมดระหว่างนายกับนาย แต่ยังนับความช่วยเหลือและการสนับสนุนทั้งหมดที่อาจารย์มอบให้คุณตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเรียกร้องค่าชดเชยตามดอกเบี้ยที่คำนวณในวิธีที่ทำกำไร ถ้าฉันปฏิเสธที่จะยอมรับบัญชีฉันมีวิธีที่จะล้างคุณ หากมีผู้ใดคัดค้านเชิญขึ้นเดี๋ยวนี้ เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้สีหน้าของเขาก็เปียกโชกทันทีและพวกเขารีบกล่าวว่าพวกเขาจะทำได้ดีในอนาคต เมื่อเห็นว่าไม่มีใครคัดค้านเย่เฉินจึงกล่าวต่อว่า เอาละในเมื่อพวกคุณเต็มใจที่จะเลือกทำผลงานได้ดี ตอนนี้มีเพียงเรื่องยุ่งยากที่ต้องให้คุณทำงานร่วมกันเพื่อแบ่งปันความกังวลให้กับอาจารย์ ทุกคนมองไปที่เย่เฉินอย่างตั้งใจ สงสัยว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดคืออะไร เย่เฉินกล่าวอย่างเฉยเมย ข้ารับใช้ของตระกูลเย่ก็เหมือนกับเจ้า เมื่อข้าเห็นวังว่านหลงข้าประตู พวกเขาหนีไปนานแล้วในอนาคตจะไม่มีคนใช้จากหลักครอบครัวดังนั้นก่อนสิ้นเดือนนี้สมาชิกในครอบครัวของคุณแต่ละคนจะต้องเลือกรุ่นน้องสองคนจากครอบครัวที่ใกล้ชิดเพื่อทำงานให้กับครอบครัวหลัก